ซีล่าอยู่ที่นิวซีแลนด์ อยากจะแชร์เรื่องราวอาหาร แฟชั่น และ Travel โอเค let's go.
สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ซีล่าก็จะพาทุกคนขับรถจากออกแลนด์มาโรโตโรสามชั่วโมงเพื่อมา Cat Cafe นะคะ เป็นคาเฟ่แมวเหมียวมีแมว ยี่สิบเก้า ตัวตามมาข้างในเลยค่ะ บรรยากาศของร้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ขายไอศครีมเครื่องดื่มนะคะ อันนี้ก็เป็นไอศครีม แล้วก็ถ้ามาทางนี้ก็จะเห็นว่ามันจะมีสวนไอศครีมเต็มไปหมด แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่ง เขาจะตกแต่งมีรูปแมวเหมียวอยู่ข้างหลังซีล่านะคะ แต่ถ้าไปอีกฝั่งนึงเนี่ย ก็จะเป็นพวกขายอาหารแมว เครื่องตกแต่งแมว รูปภาพแมวของที่นี่นะคะ อันนี้ก็สาม สามอันห้าเหรียญก็ประมาณสามภาพก็ประมาณ <laughs> เออสองร้อยบาทนะคะ อันนี้เป็นรูปแมวของที่นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบที่คาดผม สิบห้า ดอลก็สี่ร้อยบาท หรือไม่ก็เป็น headband นะคะ ทำซะมาน่ารักเชียร์นะคะ ที่นี่ค่าเข้าชมแมวก็ สิบห้า ดอลก็ประมาณ สามร้อย แล้วก็ซื้อเครื่องดื่มเข้าไปได้หนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วจะตามมาดูข้างในว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ เข้ามา สวัสดีค่ะ เราก็มาอยู่กันข้างในแล้วนะคะ ที่ Cat Cafe นะคะ ในที่นี้ในสวนในที่นี่นะคะ ก็จะมี ยี่สิบเก้า มีแมว ยี่สิบเก้า ตัว แล้วแมวนี่ก็จะนอน สิบหก ชั่วโมงต่อวันนะคะ จะเห็นข้างหลังซีลาสามตัวนี้ก็คือนอนอย่างเดียว คือเขาแค่ให้แบบรูปแมวนะคะ อย่ายกแมวขึ้นมา It's so cute แล้วก็ข้างหลังอันนี้ก็เป็นสีฟ้า รูปแมวต่างๆ และถ้าเราเดินเข้ามาข้างในก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่แมวอยู่นะคะ เห็นข้างหลังซีล่าไหมคะ แล้วก็จะมีแมวนอนอยู่ตรงนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งทางนู้น Oh, so cute. Hello. <laughs> เหมือนตุ๊กตาเลยค่ะ Hello. แล้วเราก็จะพาไปดูอีกห้องหนึ่งนะคะ ถ้าเดินเข้ามาข้างใน เดินเข้ามาข้างใน เห็นแมวสีขาวไหมเอ่ย ข้างในห้องนี้นะคะ ก็จะตกแต่งไว้อีกบรรยากาศหนึ่ง ก็จะมีเป็นเก้าอี้นวด เก้าอี้ไฟฟ้านวด อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีเก้าอี้ให้เรานั่ง It's so cute.
อ่าเพื่อนๆดูนะคะ ตรงนี้ก็คือ เห็นไหมคะ มันจะเป็นแบบห้องส่วนตัวติดแอร์ มีที่ให้เล่น มีอาหารให้ทานอาหารเป็นส่วนตัว โอเค ค่าเข้าชมตั๋วนะคะ ก็ สิบห้า ดอลก็ประมาณ สามร้อย บาท เห็นแมว ยี่สิบเก้า ตัวข้างในไหมคะ สี่ตัวนี้อยู่บนโต๊ะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวอยู่ตรงเก้าอี้เขาเขารอรับแสงแดดค่ะ แมวชอบความอบอุ่น so cute ถ้าเพื่อนๆมาที่นี่นะคะ ขับรถจากโอ๊กแลนด์มาประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะมาที่ Cat Cafe ที่นี่ นี่ก็จะเป็นส่วนของเด็กนะคะ เล่นเลโก้ แล้วก็มีน้องแมวนอน ข้างหลังซีล่าก็อีกตัวหนึ่ง ตรงนี้ก็อีกตัวหนึ่ง เขาตกแต่งร้านไว้ดีมากเลยค่ะ เป็นบรรยากาศเหมาะสำหรับครอบครัวหรือเด็กๆมาเที่ยวเล่นกันนะคะ ตอนนี้แมวทุกตัวก็หลังจากนอนนะคะ ก็ตื่นกันหมดเลยเห็นนะคะ ตื่นขึ้นมานั่งกันเต็มไปหมดเลย ข้างหลังซีล่า น่ารักมากเลย ซีล่าก็จะไปแล้วนะคะ ถ้าทุกคนชอบวิดีโอซีล่าอย่าลืมไลค์ คอมเมนต์ และ Subscribe ด้วยนะคะ บาย